สองตัวตรงหกสาม งวด สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูเลย สวัสดีครับหวยดังวันนี้เลขเด็ดแม่นๆครับ วันนี้มาดูสูตรเลขสองตัวตรง สูตรที่คำนวณนะครับมีอยู่สองสูตรตามนี้ครับ สูตรที่หนึ่งครับหลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักหมื่น บวกสิบบนบวกหน่วยบนและเก้าคงที่ สูตรที่สองหลักพันบวกสิบบนบวกหน่วยบน สิบล่างสองครั้งครับ ไปดูวิธีคำนวณและตรวจสอบพร้อมกันเลยครับ ตัวเลขที่เรานำมาครับรางวัลที่หนึ่ง สามห้าหกเจ็ดห้าเจ็ด ล่างแปดห้านะครับ นำมาคำนวณตามสูตร สูตรที่หนึ่งครับ หลักแสนเลขสาม หลักหมื่นสองครั้งเลขห้า สิบบนเลขห้า หน่วยบนครับเลขเจ็ด และบวกเก้าคงที่ สูตรที่สองครับหลักพันเลขหก บวกสิบบนเลขห้า หน่วยบนเจ็ด สิบล่างสองครั้งแปดครับ จากนั้นเรามารวมตัวเลขที่ได้ สามบวกห้าบวกห้าบวกห้าบวกเจ็ดบวกเก้า เท่ากับสามสิบสี่ ใช้เลขหลักหน่วยเลขสี่ครับ หกบวกห้าบวกเจ็ดบวกแปดบวกแปดเท่ากับสามสิบสี่ ตัวท้ายหลักหน่วยเลขสี่ครับ ได้สี่ สี่ เลขที่ออกครับ งวดต่อมาออกห้าสี่ สี่ล่างออกแปด เก้า สี่สี่ครับ งวดที่หนึ่ง ต่อมาครับสูตรนี้คำนวณตรวจสอบงวดที่สอง หกสองห้าห้าสี่สี่ล่างแปดเก้านะครับ งวดวันที่สามสิบธันวาคม หลักแสนเลขหก หลักหมื่นเลขสองสองครั้ง บวกสิบบนเลขสี่ หน่วยบนเลขสี่ และบวกเก้าคงที่ สูตรที่สองครับหลักพันเลขห้า สิบบนเลขสี่ หน่วยบนเลขสี่ สิบล่างสองครั้งเลขแปด รวมตัวเลขที่ได้ หกบวกสองบวกสองบวกสี่บวกสี่บวกเก้าเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ใช้เลขตัวท้ายครับเลขเจ็ด ห้าบวกสี่บวกสี่บวกแปดบวกแปดได้เท่ากับ ยี่สิบเก้า ตัวท้ายหลักหน่วยเลขเก้าครับ มาเรียงเลขที่ได้ เจ็ด เก้าครับ เลขที่ออกงวดต่อมา เก้าเจ็ดเก้า ล่างหกหนึ่ง ครับ งวดที่สอง ต่อมานะครับคำนวณตรวจสอบในงวดที่สาม กับรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งศูนย์ห้าเก้าเจ็ดเก้าล่างหกหนึ่งครับ หลักแสนเลขหนึ่ง หลักหมื่นสองครั้งเลขศูนย์ สิบบนเลขเจ็ด หน่วยบนเลขเก้า และบวกเก้าคงที่ สูตรที่สอง หลักพันเลขห้า สิบบนเลขเจ็ด หน่วยบนเลขเก้า สิบล่างหกสองครั้งครับ ผลรวมได้ หนึ่งบวกเจ็ดบวกเก้าบวกเก้า ยี่สิบหก เลขหกครับ ห้าบวกเจ็ดบวกเก้าบวกหกบวกหกเท่ากับสามสิบสาม ตัวท้ายหลักหน่วยเลขสามครับ นำมาเรียงได้หก สาม เลขเขียว ศูนย์หกสามล่าง ศูนย์เก้า ครับ ตรงงวดที่สามครับ เราคำนวณต่อนะครับในงวดที่สี่ โดยใช้รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์ หกศูนย์เจ็ดศูนย์หกสามล่างศูนย์เก้าครับ หลักแสนเลขหก หลักหมื่นสองครั้งเลขศูนย์ สิบบนครับเลขหก หน่วยบนเลขสาม บวกเก้าคงที่ สูตรที่สอง หลักพันเลขเจ็ด สิบบนเลขหก หน่วยบนครับเลขสาม สิบล่างสองครั้งเลขศูนย์ รวมตัวเลขที่ได้ หกบวกศูนย์บวกศูนย์บวกหกบวกสามบวกเก้าเท่ากับ ยี่สิบสี่ เลขสุดท้ายเลขสี่ครับ เจ็ดบวกหกบวกสาม บวกศูนย์บวกศูนย์ได้สิบหก ตัวท้ายหลักหน่วยเลขหก สี่หกครับ สิบหกกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาสรุปเลขที่ได้อย่างนี้ครับ สองตัว ตรง สี่ หก สิบหกกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ